ของเหล่านั้นก็ติดตามท่านมาท่านก็เอามาใช้ในการร้องรำทำเพลงหนูเห็นไหมล่ะว่า ครูเพลงรุ่นเก่าๆเนี่ยเหลือพ่อดาวบ้านดอนคนเดียว นอกนั้นก็ไม่อยู่แล้ว ก็เหลือแค่พ่อดาวก็เป่าเสกมนต์เสกคาถาให้หนู
คนอื่นได้คาถาแบบนี้
ไม่มีใครได้เลยนั่นน่ะ ไม่มีใครได้เข้าไปกราบพ่อดาวเหมือนเราสองคนเลยนะ
ไม่ได้เข้าพบง่าย
ไม่มีเลยนะไม่ได้เข้าใกล้พ่อดาวง่ายๆนะ
เอ่อ อันรักษาสุขภาพ
อืมท่านรักษาสุขภาพท่านเนี่ยไม่มีโอกาสได้เข้าไปใกล้
วันนี้บ่อาบน้ำ
ๆโอ้ย
หนูไม่ต้องอาบก็สามเดือน
โอ้ปู่ดาวเป่าคาถาลงหัวลงมือให้สิบ่อาบน้ำได้ปะเนี่ย
ย้านคาย้านคาถามันออกบ่
คาถาเตรียมนี่
<laughs> บ่อาบน้ำเลย
บ่อาบที่สามเดือน
<laughs>
โอ้ย แค่ใดก็บ่อาบคือเก่าหั่นล่ะ
เป็นยัง
มันหนาว
เช็ดตัวเอา
เออ สิเป็นหนาวเฮ็ดหยัง
เช็ดตัวล้างแขนล้างขาฮะล้าง
ตอน
อืม
หน้าแปรงฟัน
แรก หนูปรับความร้อนถึงนิดเดียวมันก็อุ่นๆพอดีแล้วบัดตอนนี้ปรับลงมาทางไหนก็บ่อุ่น ปรับจนสุดก็ยังบ่อุ่นอีกอยู่เด้
อืม อันนี้เป็นไข่
ฮะ
จริงๆนะคุณก็ยังหนาวเจ้าค่ะก็เป็นไข่
บ่เป็น เคยเพลงนี้นะคะเพลงของพ่อดาวบ้านดอนร้องยังไงนะคะ หนูก็ลืมเลย
คนขี่หลังควาย
คนขี่หลังควาย
เพลงอะไร อะไรนะ กุ้มใจจริงจริงอ่ะเพลงเพลงที่ดังมากๆของพ่อดาว
เออใช่
แต๋ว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 น้องแก้วจะที่ลง
แม่นเพลงเฮ็ดให้คนรู้จักเลาเนาะ
นั่งคุบเขียดน้อยฟาดไปถูกแก้มนางนวลรอรักแต่ต้นกระโดน
เออแม่นแม่น
หลายเพลงฟังเพลงพ่อดาวดังทุกเพลง
เพลงที่หนูก็สิประมาณนี้ล่ะ
อืม เขียนให้แม่ฮันนี่ก็ดังทุกเพลงไม่มีเพลงไหนไม่ดังเพลงพ่อพ่อดาว
แม่เอารูปอันนี้ออกดิ
พ่อดาวก็บอกมันลูกศิษย์คุณเลยนะ
โอ้เยอะ เต็มบ้านเต็มเมือง
ลวกกันดิ
อืม ตั้งแต่จินตลาฮันนี่ อุ้ยขนองศักดิ์ใครหลายๆคนที่ร้องเพลงสไตล์นี้สมจิตบ่อทอง
แล้วพ่อไก่ฟ้าดาวบอก
เออดาวอยู่นี่
อืมไก่ฟ้า มีหมดเลย แต่ละ
ตาตา
แต่ละคน แต่ไม่มีใครได้เหมือนเรานะเราได้พระคาถาที่พิเศษที่สุดเลยเนี่ยของพ่อดาว
เป่าคาถาลงใส่หัวให้แล้วแล้วเอาไข่ลงใส่มือให้พร้อม
อืม คลายใส่มือให้ด้วย
ใคร
ไข่คาถาของดี
อืม พ่อถึงให้หนูเอามือตบหัวไง ท่าน
เออ
เอาใส่มือให้ทั้งคายลงใส่มือให้ทั้งของหนูของพ่อเลย
คลายใส่มือให้
หนูก็หนูบ่ได้ตบเด้หนูเซ็ตใส่เลย
อืมนั่นแหละถูกต้องแล้ว
โอ้ สระผมบ่ได้เดะคันซั้น
บ่ซาแล้วเนาะห้าปีดิบ่ต้องซา
ห้าม ห้ามสระผมสามสี่ปี
ใส่ของดีครับ
มันบ่ได้เป็นฤาษีเลยติบัดเนี่ยฮะ
ห้าปีเนี่ยไม่พอหรอกลูกเอ้ย มันต้องสัก
ตลอดชีวิต
สักยี่สิบปีก็พอมั้ง
เออ
ไม่อย่างนั้นนี่
น่ะ ทำไมปิดอันนี้ไม่ได้
โดยเฉพาะใครก็ตามที่ ที่ได้อยู่ใกล้คนที่เขาเรียกว่าครู ที่เป็นครูเป็นบรมครูนะ ครูทุกคนเนี่ยท่านจะมีอะไรดีๆในตัว
อ๋อ
ไม่งั้นก็ไม่สามารถเป็นครูให้ใครได้
จะปกป้องลูกเล่าลูกหลานลูกศิษย์บ่ได้
อืมปกป้องลูกหลานลูกศิษย์ลูกหา เนี่ย
ยิ่งครูสมัยโบราณเหมือนเหมือนคุณปู่ดาวนะลูก
อืม อืม
จะมีของดีอยู่ใน
ของด
อยู่ในตัวมีพระ
ี
หนูต้องเรียกคุณปู่เหรอ
คาถา เรียกคุณปู่เลย
อืมเรียกคุณปู่ลูกเรียกคุณปู่
ก็พ่อปู่เป็นลูก ลูกปู่ดาวหนูก็เป็นหลานหนูก็เป็นปู่
หนูก็เป็นหลาน
ต้องเรียกปู่
หนูต้องเรียกปู่
อ๋อมันเรียกคุณตาเหรอ
เรียกปู่ค่ะทีนี้ เพราะว่าปู่รับเอาหนูเป็นหลานน้อยแล้ว
อืม
เห็นไหมปู่พูดออกมาเลยหลานน้อยหลานน้อยปู่
อืม พ่อเนี่ยกับพ่อดาวเนี่ย ร่วมงานกัน ตั้งแต่สมัยพ่อยังเป็นบ่าวแวงอยู่เนอะ ตอนนี้เพิ่งจะสามสิบห้า
เอ้ยตอนที่เป็นบาทที่ยังไม่ตื่นแบบนี้
<laughs> ไม่ตุ้ยแบบนี้
<laughs> แต่ก่อนก็ไม่ได้ไม่ได้กราบท่านแบบสนิทใจแบบนี้คือไม่ได้กราบแบบ แบบเอ่อเป็นทางการแบบนี้หรอกแต่ก่อนก็มีแต่ไหว้ธรรมดา
ทำไมอ่ะ
เจอท่านก็ไหว้ท่าน ก็ไหว้เราก็เราก็นับถือท่านเป็นครูเป็นอะไรตลอดแหละ อืมแต่มาวันนี้นี่รู้สึกว่าพ่อดาว ท่านได้ให้อะไรหลายๆอย่างให้กับ ท่านค่ายออกมาเห็นเดี๋ยวท่านค่ายใช้มือ
ที่ที่ใครแบบนี้
อ่า นี่เป่าใช้มือนะ สาลิกาลิ้นทอง
ลิ้นทอง
อืม รักษาให้ดีนะ รักษาไม่ดีเป็นปอบนะ
ฮะ ที่ก็อะไรอ่ะ
มาแล้วค่ะ
อ่า
รอนานสักหน่อยนะคะ
ไม่เป็นไรครับว่าจะกินวันนี้แหละครับ
อันนี้ต้มยำอันนี้ผัดผงกะหรี่ไก่นะคะ
อืมครับผม จัดไปจัดไป
อันนี้เอาไว้นี่แหละ
เฮ้ย
ผัดกะเพราเพิ่นน่ะ
อันนี้ใส่พริกเยอะนะคะ
ใส่พริกประมาณครึ่งกิโลเอง
เอาช่วยแบ่ง
โอ้ย
ได้กินเผ็ดๆก็สบาย
เรา
สว่าง
มันหน้ามนบอก
เรามัน
มันข้นจน
เอ้ย
คนจน
เรา
มันข้นจน
มันคนจน
แม่หน้ามนถึงไม่
แม่หน้ามน ถึงไม่ แล
มอง
เอ้ยไม่มองถ้ากระเพราอยู่นะ
อันนี้กะเพราไก่
คุยของแสบเอาไปแต่ทั้งนั้นตัวดิ
เอากับปลาหมึกแหม่จะของสร้างปลาหมึก
อืม
เอ้
แหม่
ย
มาแล้วค่ะมาแล้ว
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อืม
เรา
ไอ้หมูป่าผัดผงหมูป่า
หมูป่าหนูกินไม่ได้
แล้วหมูป่านนะคะ
ทำไมหนูกิน
อ่า
มันเผ็ด
โอ้
เขาซ่อนกลางไม่อีกเลยล่ะ
ขอขอถ้วยแบ่งนั่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เอาถ้วย ถ้วยเตรียมไปที่เห็นได้สองมา
เรา มันคนจน
โทษเด้อผู้ใดอยากจางผู้ใดอยากเข้ม ผู้ใด ครบไหมทั้งหมดเจ็ดคนไหม
มันจะหมดปาก ค่ะ
ครบนะคะขาดเดี๋ยวอะไรบอกนะคะ
นี่นี่บ่อยากหยังจักอย่างครับ
ค่ะ